คุยกับผู้ต้องหาสองคนที่เราได้ตัวมาจากเชียงใหม่นะครับก็คนคนก็รับทราพว่าเป็นคนหญิงนะครับก็คุยกันแล้วก็บอกเขาบอกว่า,วาเรื่องนี้พี่ทําตามพยานหลักไม่ได้ทําแบบกวานกวานแหแล้วก็จบมานะครับเป็นเรื่องของพยานหลักฐานถึงเราก็ดาเนินการออกหมายจับซึ่งเราทําทั้งหมดเนี่ยตั้งแต่วันแรกแล้วพี่บอกว่า,วานี่คือองค์กร อาชาร,รมซึ่งมันเป็นแผนปัฒตุกรรมคนของคนร้ายเนี่ยมันก่อเหตุนในลักษณะเป็นองค์กร,รเลยมีการช่วยเหลือทั้งในเรื่องคดีความการจัดหา,ดารถจัดหาอุปกรณ์อาวุปืนต่างๆนี่คือองค์กรอาชรมขนาดเล็กซึ่งเราซึ่งพี่ไม่ได้มองว่านี่คือนักศึกษาแล้วนะครับแล้วนี่มันจะเป็นโมเดลในการที่จะป้องกันเหตุที่จะเกิดกับสถาบัอนอื่นๆอีกนะครับเมื่อกี้พี่ก็พูดกับ ทางทีมทีมงานสืบสวนของนครบาลก็อขอชื่นชมเลยนี่คือเราทํางานแบบมืออาชีพจริงครับเราไม่ได้มาแถลงข่าวที่น้องน้องจะเห็นว่าพวกพี่หรือผู้ข้าระชารจะไม่ได้ก็ออกมาแถลงข่าวความคืบหน้าอะไรมากเพราะเราต้องการทําที่ได้เป็นแบบนี้แล้วเราแถลงทีเดียวเพราะพี่ต้องการยกระดับของการทํางานให้ให้เป็นมาตรฐานจริงๆเราใช้หลายหน่วยงานมากทั้งพิสูจน์หลักฐานในการจับ กาเก็บ d n เเพื่อใช้เป็นพยานหลักฐานในการทำสำรวจให้แน่นหนาเพื่อทำลายเครือข่ายพวกนี้ต้องเขาเขา,เขามีทีมทนายที่จะจะต่อสู้เราเราต้องพยานหลักฐานเราต้องแน่นหนาจริงๆที่อยากทำแบบแบบเมือาชีพซึ่งพี่น้องประชาชนต้องวางใจทีมงานทำทำงานเราทำงานอย่างพยานหลักฐานจริงๆไม่ได้ตั้งโคงไว้แล้วก็วิ่งเข้าไปหาไม่เอาครับต้อง,ต,องต้องชื่นชมทีมงานของท่านผู้ช่วยาสตราจารค์ ก็มีหล h h water, tous, love, ักฐานชัดแบบนี้เท่าที่คุยกับนายวินนี่เขารับสารภาพเลยครับเขาเขารับสารภาพว่าเขาเป็นคนแล้วก็จะขอจะขอทําบุญให้กับรูเกียบมื่นี่ครับว่าเขาบอกกับพี่จะขอขอทาบุญก็จะสวายสมภารอย่าไรเขาก็ํานึกผิดนะครับก็เขาต้องให้ความร่วมมือแล้วพี่ก็บอกแล้วบอกว่าเตือนอย่างน้องๆด้วยนักศึกษาที่ที่มีเกาะกุมกันในลักษณะอย่างเงี้ยถึงเวลาที่ท่านโดนดําเนินคดีแบบนี้ไม่มีรุกพี่คนไหนมาช่วยท่านหรอกครับ ท่านต้องช่วยตัวท่านเองในการนี้การรับสารภาพหรือการให้ความร่วมมือกับท้านหน้าที่มมตำรวจจะเป็นการช่วยเหลือตัวท่านเองไม่มีรุ่นพี่คนไหนที่มาคอยช่วยท่านหรอกเะนั้นช่วงเวลาวัยช่วงวัยรุ่นช่วงรูฒที่ภาวะของท่านถูกชักนําไปแบบนี้แต่คนที่เสียใจมากที่สุดคือพ่อแม่ที่พี่ก็ถามว่าคุณพ่อคุณแม่ยังอยู่ไหมแต่น้องน้องบอกว่าก็ยังอยู่ครับก็อยู่อยู่ใกล้ๆกรุงเทพเนี่ยแล้วแล้วท่านรู้ไหมท่านก็รู้ แล้วคนที่เสียใจยที่สุดก็คือคุณพ่อคุณแม่ไม่ใช่ตัวรุ่นพี่ที่มายุแยงให้ท่านต้องทําแบบ<ม>คนที่ต่อยค,คือมันเป็นเรื่องของสถาบันนะครับเรื่องศักดิ์ศรีสถาบันเหมือนการปลูกฝังโลกเสมือนจริงเหมือนที่ท่าน,านผู้ช่วยนายํรว่าทาโลกแบบโลกเสมอือนจริงสร้างสร้างซีรีส์โอขึ้นมาให้มีการรู้สึกว่า,าเครียดแค้นตั้งให้เกิดการ,การเครียดแค้นแล้วมันเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ผิดผ คุณจะขึ้นมาขึ้นมาเลเวลขึ้นมาชั้นปีที่2ต้องมีการรับน้องจะมีการฆ่ากันอันนี้มันไม่ใช่ละนี่คือคุณคุณคุณปลูกฝังกันแบบนี้เพราะว่าไม่ได้มีการขัดแย้งส่วนตัวกันแค่รู้ว่าเป็นสถาบันนี้ไมใชนใจเนอะแต่จริงที่มีบางคนพฤติกรรมโพสต์ปืนแบบว่าเชิงคอมฟูส่งมาถึงตัวแม่ของผู้เสียชีวิตด้วยค่ะเราจะดำเนินการไปถึงตรงนั้นได้อันอันนี้เราก็ดําเนินการต่อนะมันไม่ได้จบแค่นี้แล้วถ้าคนเราตอนเนี้ยในในในทีมเราจับได้ทั้งหมดได้24คน มีทั้งหมดได้26คนชาาิการที่มีหมายจับกันนี่มีอยู่2ตอนนี้เรากําลังประสานจตามแล้วพี่ก็ได้ได้นำเรียนท่านท่านผ,ผู้ผู้การจ้อแล้วบอกว่าไม่ใช่เฉพาะสถาบานัานนี้เท่านั้นท่านต้องไปดูคดีเก่าของคู่กรณีด้วยนะครับเราจะต้องทําลายจองปลวกไม่ใช่เอาแค่ทําลายปลวกที่มันบินลลออกมา่อกวามเดือดร้อนหลังานมันถ้าก่อเหตุเราจะทําลายจองปลวก แล้วก็ให้ไปตรวจสอบคดีเก่าด้วยเราดูแล้วเอามาทําในลักษณะแบบนี้นะครับเรากังนั้นจะทำทำ,ทำลายองค์กรนะครับทุกที่เราจะทําแบบอย่างนี้เลยแล้วสหรับไอวีเนี่ยเป็นการบุกรึกกายใทำงานตรงน้นใช่ครับพอพอครับที่เมออื่อวานที่มีภาพปรากฏที่บริเวณหน้าสถาบัน ผู้เทนนะฮะที่มีเด็กคนุะวันไปเหมือนไปกดดันไปเยอะเย้ยตรงนี้เขาจะมีการประสานไปอย่าง,งตง่อสารัดีคือตอนนี้ต้องบอกว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยก็ทําในส่วนที่กรบมาความใช้กฎหมายแต่ในลองเทอมแล้วเนี่ยเราต้องใช้หน่วยหน่วยงานหลายๆห,หน่วยนะครับกรมอาชีวะกระทรวงสาระไอตกระทรวงศึกษาธิการหรือกรมอาชีวะที่คุ้มพวบคุมกับกับเลยต้องมาช่วยเราด้วยในการที่จะเข้าไปกับกับแล่งสถานศึกษาในส่วนตองตำรวจเนี่ยนครบาลเนี่ยลงสายตรวจ ออกไปนะท่านจะเห็นเลยท่านตอนนี้ท่านไปดูเลยเป็นนโยบายที่การป้องกันไม่ให้เกิดเหตุดีกว่าเรามาตามตจักคนร้ายแล้วมันลายอย่างเงี้ยนะครับป้องกันไม่ให้เกิดเหตุก่อนในเรื่องของงานสายตรวจเนี่ยท่านรองกิติรัตน์ก็สั่งการในเรื่องงานง,งานป้องกันปราบปรามเอาหน่วยปการพิเศษอารินาราี่ยเป็นโลว์เลเวลออกตรวจในสถานที่สำคัญเพื่อเพื่อสร้างสร้างความมั่นใจในความปลอดภัย นะครับให้กับนักท่องเที่ยวด้วยในกรณีตามนโยบายของรัฐบาลด้วยแล้วก็กับพี่น้องประชาชนด้วยนั้นการป้องกอันหรือโชว์ออฟฟอร์สที่คือส่วนสําคัญที่จะการป้องกันเหตุในในพื้นที่ที่เป็นซอฟท์แทร็กเก็ตนะครับพื้นที่ที่อ่อนไหวในนี้เราเราจะเขาเรียกว่านโยบายเชิงเชิงลุกของสายงานป้องกันปราบปรามซึ่งรองกิติรัตน์ท่านทำเราจะไปเห็นเลยครับย่านย่านแหล่งท่องเที่ยวหรือที่คนดาวเทาอยางเงี้ยจะมีตำรวจออกเดินในช่วงรชาชชั่วช่วงมืนน้อเล่นดู ก่อนเหตุการณ์แรกเนี่ยแสดงว่ารุ่นพี่คุณขึ้นในรุ่นทาไปามในวันในวันแรกเป็นหน่อยก็คงมีการวางแผนกันมามาแล้วนะจะจะวางแผนยังไงเนี่ยมันมันเรื่องของขอยังไม่ได้ทำเลยครับใช่ใช่เขาเขาเขาจะขึ้นชั้นสองมันเป็นตำเนียมที่เขามองว่ามันเป็นมันเป็นจะขึ้นรับน้องอ่ะพูดอย่างนี้ในเป็นมันขึุ้่นที่สองนะครับครับครับจะขึ้นปีสองแล้วส่วนในรุ่นนี่เป็นชั้นไหนคระมมันเป็นรุ่นพี่ครับรุ่นพี่ที่ฝึกฝึกเองค่ะยังเรียน พอเราค้าก็พยายามถึงเรื่องมาตรการที่จะเข้าไปคุยกับทางสถาบันเพราะที่ผ่านมาพอเกิดเหตุหสถาบันมักจะบอกว่าคพที่ก่อเหตุเไม่ได้เรียนแล้วคนสภาพไปแล้วแต่ข้อที่จริงเราเห็นแล้วว่าบางคนยังเรียนอยู่จริงมันมันมีทั้งเรียนแล้วก็ไม่ได้เรียนนะม,ม,มีมีหลากหลายแต่เนี่ย <c oughs> พอเราทําทั้งเครือข่ายเราจะเห็นความเชื่อมโยงต่างๆเลยว่าองค์กรของเขามีทั้งที่จบไปแล้วมีทั้งกําลังศึกษาอยู่แล้วก็บางคนเนี่ยเรียนไม่จบสักทีนมันเป็น เกือขายซึ่งพี่ถึงบอกว่านี่คือแผนปฏิบัติการคนร้ายที่เราได้ได้ศึกษาไม่ใช่แค่ตามจับคนร้ายแล้วก็จบแค่นั้นจับมือปืนได้แล้วก็จบแค่นั้นเราต้องศึกษาและแผนพฤติรียกพฤติกรรมศาสตร์แผนปฏิบัติการของคนร้ายเอามาศึกษาเพื่อจะได้วางแผนป้องกันในระยะยาวนี่เราทําเป็นระบบแล้วพี่ถึงบอกว่าเราเรากำลังยกระบบของการสืบสวนคดีสําคัญเนี่ยให้ให้มันเป็นมาตรฐานทจริงอย่าทำแค่รูปหน้าปากจมูกแต่ปัญหาเนี่ยยิงกันอ่ะตั้งแต่พี่เป็นนักเรียนอ่ะคือมาเราอยู่กันตั้งเด็กๆ พวกเงี้ยก็ยิงกันมาตอนพี่เป็นผอนก็ยังยิงกันแสดงว่าเราแก้ปัญหาที่ไม่ถูกไม่ถูกจุดหรือเปล่านะครับเราเราทำลายเครือข่ายแล้วแต่ยังวัฒนธรรมองค์กรมันยังอยู่นี้โรงเรียนยังอยู่คู่กันต้องย้ายออกไปไหมนะออกไปอยู่ไม่ใช่มาอยู่ใน,ใน,ใ,นในที่ชุมชนหรือดาวทาวแบบนี้ซึ่งที่น้องประชาชนที่บริสุทธิ์อะ่ะเขาเขาจะเดินทางหรือไปจับจ่ายใช้สอยแล้วเขามีความปลอดภัยตรงไหนนี่คือสิ่งที่เราประมาณสร้างมาตรก,การของความปลอดภัยในระยะยาวต้องทําหลายๆหน่วยงาน ไม่ใช่ตำรวจอย่างเดียวครับต้องเอาออกสถานศึกษาต้องมูฟออกไปไหมไม่ใช่มันอยู่คู่กันโอกาสที่จะปะทะหรือเฟสทูเฟสมันยังเจอกันอยู่เ mm hmm. น้นมันเรื่องนี้เราต้องต้อง,ต,อง,ต,องต้องไปคุยกันในนอกรอบอีกทีเขาพูดถึงเรื่องว่าสถานศึกษาต้องมุฟออกไปอาจจะตามได้ว่าอ่านมาถึงบุเิียวายทั้งที่กรณีนี้ผู้ก่อเหตุคือประทุมวันแต่ดูเหมือนประทุมวันเองก็พยายามปฏิเสธตลอดว่าเด็กผู้นี้พุสภ้พาไปแล้วจะแก้เรื่องอันคือเือนี้เนี่ย ผมก็บอกพ้นสภาพไปแล้วแต่วันนี้เครือข่ายที่มันออกมันไม่ใช่ไงนี่มันจะเป็นตัวที่มันจะเป็นตัวยืนยันว่าสิ่งที่เขาพูดกับสิ่งที่เราสืบสวนและทําการจับกลุมมาันพยานหลักฐานเราชัดเจนว่ายังมีนักศึกษาที่ยังคงสภาพของภาพเป็นนักศึกษาอยู่เลยแล้วมาก่อเหตุอย่างนี้นี่แหละครับจะเป็นตัวหนึ่งที่จะทําทําเข้าไปนั่งู้คุยกับกลว่ยงานที่เกี่ยวข้องคือสถาบันเทิงารศึกาสถาบันยังไงครัเหมือนเขาไม่ค่อยอยากให้ความหหร่วมมือมัน ก็เนี่ยการสร้างวัฒนธรรมองค์กรแบบเป็นิเนั้นหน่วยงานที่กํากับดูแลสถานศึกษาตรงนี้มันมีอยู่ระเบียบต่างๆข้อบังคับของสถานศึกษาที่กระกทรวงวิทยาการหรือกองอัวะดูแลอยู่ก็มีเนี่ยเราต้องเอามาตรการตัวเนี้ยมา cover ด้วยครับตำรวจก็ทําในด้านที่ของการบังคับใช้กฎหมายการระวังป้องกันเหตุก่อนก่อนเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุถ้ามีเหตุเราก็ตามตอาชญากรรมมันไม่หมดไปจากโลกแต่จะทำยังไงให้มันน้อยลงนี่คือสิ่งที่ที่เราต้องคุยกันหลายหน่วยงาน การทลายจอมปัวเขอาลองปัวมันเขาทำเวลาหล้านโาณท่านประเมินอแต่อนาคตมันจะช้าคือมันคือวันนี้เราเราละลายแล้วดูมันเมื่อกี้พี่ก็สั่งแล้วมันไม่ใช่มีแค่จอมปัวเดียวลองไปหาดูนะครับหนังสือรุ่นใหม่ๆนี่มืออาชีพพี่ต้องบอกว่าต้องบอกว่านครบาลแล้วก็การสร้างหนังสือ รุ่นใหม่ขึ้นมานี่เหนื่อาชีพจริงๆทําระบบที่เราทําให้เป็นและมาตรฐานสากลนนะครับการใช้นิติวิทยา,าศาสตร์การเอาเอาเอาพิสูจน์หลักฐานการตรวจยังมามักาทำเนี<ม>่ยพ<ม>ี่เชื่อว่าเนีียจะเป็นการที่จะช่วยได้แล้วเราจะขุดจอบวกอีกด้วยไม่ใช่แค่นี้พี่พี่บอกแล้วว่าที่นั่งคุยกันกระถุ่นกันบอกว่าไม่ใช่แค่จอลวกนี้มันมีตั้งหลายจอลวกผู้กรณีของจอลวกระหว่าบไปดูไปดูคดีท้งเก่าอยู่สอบถามถามว่ารู้จักมามครับแต่ละขั้นทั้งหมดีก อนคือตอนนี้ท,ที่ที่คุยกับพี่เนี่ยตอนนี้ท่านรับสารภาพก็คืออยู่ตัวตัวตัวหญิงนะครับอาจารย์ในส่วนอื่นบางคนที่เราเอาเรื่องซ่องจวบางคนก็ยังปัดเสะครขบขอให้เป็นในเรื่องของลูกกันดีกว่าตัวในไม่มีการป้องรอยที่ตัวไม่มีครับไม่ไม่มีครับสุดคนที่พูดหาที่เหลือตอนนี้เรากำลกังติดตามเรื่องได้ไใช่ครับเหลือสองตอนนี้เหลือสองคนที่ตามมาจะคือเขาควรจะมอบโจวมากกว่านะครับเพราะว่า หนีไปคุณต้องหนีห้ทัชีวิตอายุความมันได้มีหลายปีนในปินปบอกนะคะว่าในสื่อรายสองที่อาจารย์พี่อาจารย,ย์บอกว่าอาจารยารย์บอกว่าไม่ให้พูดไม่ให้รับสารภาพอะไรอย่านงานี้ค่ะคือในลายอ่ะพี่พี่ไม่ได้หาแต่บางบางอย่างเขาก็ขอเป็นความรับว่าเขาไม่เปิดเผยได้มาดังนี้ขอให้ให้ให้พี่ไปอยู่ในสำนวนดีกว่านะเพราะว่าเขาก็มองพี่สัมภาษณ์ดแล้วมีทีพนาที่บอกจะซื่ เราเราก็สั่งพนักงานสอบสวนให้ทําให้รัดก,กุมที่สุดนะครับเมื่อเราทําจากพยานหลักฐานเราไม่ใช่พยานหลักฐานและในเรียกว่าพยานแวดล้อมวัตถุพยานแ,แล้วก็นิติวิทยาศาสตร์ต้องรวมกันทั้งหมดเพื่อเพื่อเราจะทํายจับตัวให้ได้นี่คือสิ่งที่พี่ยืนยันนะครับเขอบอก็ครับพอถามเรื่องที่เมื่อวานนะครับทางผู้ปกครองพพอที่เขาไปยื่นคลัก้านการประกันตัวแล้วมีกลุ่มเพื่อนของผู้ต้องหาครับเข้าไปเหมือนแบบว่าไปยั่วยุถึงในพื้นที่สาเลยขู่เลย ว่านั้นก็จะเป็นอำนาจศาลศาลก็ต้องต้องต้งตงพาไปละมิดระนาจศาลใรเขตพื้นที่ศาลถ้าทางศาลต้เนินการต้องมีงกระพริบเดียวกัอนกอย่างน,นี้ก็เราก็จะดูแลในส่วนของความปลอดภัยของญาติพี่น้องทน,นี้มันก็เกินป่าแล้วก็ปาาเดี๋ยวพี่ฝากให้ให้ไปดูเรื่องนี้ด้วยนะพ,พื้นที่แดงว่ากลุ่มนี้ยัง,ยงไม่เกรงลัวยังไม่หมั่นเชื่อพี่เด็กนะให้เวลาตำรวจทำตำรวจทำว่ะพี่ทำไม่ต้องให้พี่มาพูดเราชอบถามว่าพี่จะต้องทำอะไร แต่พี่ทําทุกมิติต้องบอกเพราะั้นเราไม่ได้ทําไม่ได้จับแบบเมื่อก่อนแล้วนะครับพี่บอกว่าพี่ถลายจอบตัวพี่บอกว่ามันอาจจะกมขนาดย่อมแล้วมันคือองค์กรมันคือองค์กรแล้วพอน้องเห็นเห็นนี่มันคือองค์กรจริงไหมจริงอย่างที่เราคิดแล้วเราไม่ได้ทําแบบแบบแค่นักศึกษาตีกันไม่ใช่นะครับแล้วมันจะเป็นโมเดลที่เอาไว้ใช้กับสถาบันอื่นด้วยวินวินเขาใช้อาวุธอะไรที่ที่ก่อนเป็นจากพวกกรับ่าีดูสภาพมันเขาเขาหัวอ่อนนะครับแล้วเขาก็จะเลือกเลือกเลือก เรือคนทําที่ร้อนมีปัญหาครอบครัวน้องเขาก็มีแต่เราพี่พยายามคุยกับเขาแบบเข้าใจเขามากเขายังเรียนอยู่ไหมนิงเรียนไเรียนัท่านครับท่านช่วยขยายคําว่ามันจะต้องจบที่รุ่นเราได้ไหมครับว่ามันจะจบยังไงครับมันจะมีการละลายพฤติกรรมยังไงเพราะว่าเหตุการณ์มันทีมีความแรงขึ้นเรื่อยๆก็เพราะเราไม่เคยทําในลักษณะที่เป็นสมบวนการที่เราคุดลากทองโซนแบบนี้ใช่ไหมสองคือจะทุกคนก็คาดหวังกับตํารวจ แต่องค์กรหน่วยราชการมันมีหลายหน่วยที่กํากับดูแลสถานศึกษาใช่ไหมเวลามีเหตุตํารวจเนี่ยแค่นคือบังคับใช้กฎหมายการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุแต่ถ้าจะเอาในให้แบบยั่งยืนที่มันมันมันยั่งยืนจริงมันต้องหลายหน่วยช่วยกันครับหน่วยงานที่ที่กากับดูแลพี่ถามว่าเรามีโครงการที่จะย้ายหลายครั้งมากแล้วจะยอมให้เขากดดันแล้วคนผู้บริสุทธิ์พี่น้องประชาชนผู้บริสุทธิ์จะต้องมาตายแบบนี พี่ถามว่ามันมันมันยุติธรรมหรอือบ่งคนเป็นหัวหน้าครอบครัวเราไปถามคนที่เขาสูญเสียบ้างเห็ตำรวจเนี่ยเราพร้อมที่จะทำเลยบอกว่าพี่บอกว่าถ้าไม่เริ่มทําในลักษณะแบบนี้ที่ทําลายเครือข่ายในตรงนี้มันก็จะเป็นอย่างนี้ไปไป,ไปยาวไปตัป้งแต่ตั้งแต่พี่เรียนหนังสืงอการทําง,ง,งานของตํารวจดูเหมือนมันจะเป็นปลายน้ำนครับต้นน้ามันจะต้องแก้ปัญหาที่ตรงไหนครับก็ที่ การละลายพฤติกรรมการกํากับดูแลระเบียบข้อบังคับในการตั้งสถานศึกษาพวกนี้มันมีหมดสถานศึกษาที่ที่ทำมาแล้วมันได้มาตรฐานที่มาทําแบบนี้มันก็ต้องมีมาตรการในการปกครองเรื่องของการให้ให้ให้ยุติการสอนมาให้ปิดไปก่อนไหมอะไรเงี้ยมันจะมีอันนี้พี่ขอญาตไปคุยคุยันอบคุณแม่อคุณแม่อคุณแม่คุณแม่ ได้เคะขอบคุณขอบคุณเ่นด้วยแสดงควาเสียใจด้วยนะครับไม่มีอยกให้เกิดขาไม่คิดเลยนเจไดครับืถือของอาด้วยนะครับดออกเลย้ถือนะขอบคุณบใจนะคะม่มีร้มอบคุณทคนะคะอมีอะไร จะทำต่อไปเขาจะไม่ีกนิดเดียวเลยค่ะแล้วไล่อยู่นะขอบคุณจริงๆจากใจนะคะแม่พานน้องมาขอบคุณมาเยนะคะน้องคงจะดีใจที่สุดที่สุดเนา่้องได้รับความยุติธรรมเพราะว่าแม่ไม่เคยคิดเลยเพราะว่าจะมีวันนี้จะทาต่อไปค่ะแม่ นะแค่นี้นะลูกครับขอบคุณครับขอบครับขอบคุณครับ